เอาแล้วเพื่อนก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคยนะครับ หลายคนยังโหลด TS ไม่เป็นนะครับ TS3 หรือ Team Speaker 3 นั่นเองนะครับ หลายคนยังใช้ไม่เป็นเลย มาวันนี้แอดแบงก์ก็จะสอนโหลดนะครับ เพราะถ้าเราไม่มี TS3 หรือ Team Speaker 3 เนี่ย เราก็จะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องนะครับ เวลา war เวลาเล่นกิจกรรมต่างๆ เพื่อนก็ไม่อยากรับกิวด้วยนะครับ ถ้าแบบคุณไม่มี TS อ่ะเพื่อนเขาไม่รับนะจริงๆ บางทีเผื่อเป็นพวกสายส่งสายสืบจากกิวอื่นอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ไม่อยากรับนะครับ ก็วันนี้แอดแบงค์มีตัว TS3 นะครับมาแนะนำให้โหลดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสอนติดตั้งด้วยสอนวิธีใช้ด้วยเบื้องต้น ก็ อันนี้เป็นเว็บโหลดนะครับ เดี๋ยวแอดจะทิ้งไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถไปกดกันได้เลยใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจะดาวน์โหลดก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปสำหรับใครไม่เคยมี TeamSpeaker 3นะครับ ก็ให้มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันแรกนะครับก็ให้เราดู ให้ดูระบบปฏิบัติการของคอมเราก่อนว่าเป็น 64 บิต หรือว่าเป็น 32 บิตนะ 32 บิตก็โหลดตัวนี้ 64 บิตก็โหลดตัวนี้ บางคนยังใช้คอมเครื่องเก่าอยู่เนาะสำหรับการเล่นแลน ใน Android ก็มีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับนะ ถ้าซื้อในหน้าเว็บ Play Store มันต้องเสียตังค์ อันนี้มันเป็น APK ไม่ต้องเสียตังค์เนาะ ก็สามารถโหลดได้เลยนะครับสำหรับพี่ ดูยังไงล่ะคอมผมว่า 64 หรือ 32 ผมก็งง อ่ะเดี๋ยวผมแอดพาไปดูนะครับนะ ก็เข้าที่บางคนอาจจะเขียนว่า My Com นะครับ My Com หรือว่า PC เครื่องนี้นะครับ My Com กับ PC เครื่องนี้คือตัวเดียวกันนะ แต่ของ Windows 10 Windows 11อ่ะมันจะเขียนว่า PC เครื่องนี้นะครับเพราะให้คลิกขวาเข้าไปนะครับ เปิดที่คุณสมบัติดูตรงนี้ นะครับ เห็นไหมจะเขียนว่าประเภทของระบบปฏิบัติการนะครับสถาปัตยกรรมภายใต้ 64 นี่คือ Windows 64 บิต นะครับนะ เห็นไหมแค่นั้นเองจบแล้วนะครับง่ายๆ มานะครับ เรามาโหลดกันดีกว่า ของเรา 64 เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ ปิดตัวแอนตี้ไวรัสด้วยก่อนโหลดนะครับ น่าจะต้องปิดแหละ กดดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ จากนั้นกดเปิด นะครับ จากนั้นกดใช่ ไม่ใช่ นะครับนะ ก็ให้มันติดตั้งไปนะครับ ก็ให้มันติดตั้งไป ช้าๆนะครับ เราไปด้วยกันช้าๆ TeamSpeaker 3 ใช่เลย นะครับ เลื่อนลงมานะครับ กดติ๊ก I accept team license นะครับนะ follow anyone using this computer โอเค โอเค คินชานะ โอเค โอเค อันนี้ไม่ต้องติ๊กนะ โอเค จากนั้นก็ตริ้งนะครับนะ มันก็จะมี TeamSpeaker 3 เด้งขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับนะ เห็นไหมก็จะหน้าตาแบบนี้ มีตัวอัปเดตเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกดอัปเดตนะครับ กด not now นะครับ ทุกครั้งเลยกด not now ถ้ากดอัปเดตไปนี่มึงเป็นเรื่องเลยนะครับนะกูบอกเลยว่ามึงเป็นเรื่องแน่ๆนะครับนะก็ต้องไปโหลดตัวใหม่มา เพราะปัจจุบันอ่ะ TeamSpeaker มันไปเวอร์ชันไกลแล้วเขายังใช้เวอร์ชันเก่ากันอยู่ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับนะเวอร์ชันใหม่อาจเสียตังค์มั้งเนาะนะครับนะก็เวลาหาห้องนะครับ เวลาหาห้องก็กด connection ตรงนี้นะครับเห็นไหมตริง กด connect ตรึงตรงนี้เข้าไปนะครับนะก็ server nickname address นะครับก็ server nickname address เนี่ยมันจะเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับอะไรก็ blah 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 A ถึง Z อะไรก็ว่ากันไปเนาะใส่ให้ถูกนะครับบางคนก็จะมี password ด้วยก็ใส่ password เข้าไปอันนี้เป็น nickname ของเรานะครับเป็น nickname ของเราก็ใส่เข้าไปชื่อ A B C อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะถ้าเพื่อนๆให้ชื่อ TS มาขอ TS เพื่อนมานะครับเพื่อนๆก็จะพิมพ์ให้ก็เอามาใส่ตรงนี้นะถ้ามี password ก็ใส่เข้าไปนะครับนะเดี๋ยวแอดจะใส่ให้ดู เห็นไหมแบบนี้นะครับจากนั้นกด connection เข้าไป เห็นไหมนะครับนี่ก็จะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับหน้าตาเนี่ยเวลาเข้ามาก็ จะเห็นเพื่อนนะครับก็ถ้าบางคนลงมาไม่ได้ก็บอกให้คนใน TS อ่ะให้ดึงเราลงมาบางคนเขาก็ไม่รับคนแปลกหน้าไงเนาะนะครับก็บอกให้เขาลงมาดึงเราลงมาแค่นั้นเองนะครับนะ มันกดออกไงวะ เออว่ะ disconnect from current server อ่ะอันนี้คือการกดออกนะครับนะวิธีการเซฟนะครับวิธีการเซฟยังไงนะพี่ผมงงจังเลยนะครับกดที่ bookmark ตรงนี้แล้วกดmanage bookmark นะครับให้กด manage bookmark ตรงนี้นะครับนะจากนั้นก็กดชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ เข้าไปอันนี้เป็นการเซฟ นะครับเป็นการเซฟ nickname ใส่ถูกต้องนะครับ จากนั้น กด apply นะครับจากนั้นแล้วก็กดโอเค แบบนี้นะครับนะพอเข้ามาดูอีกทีนี่เห็นไหม มี TS 2 TS แล้วนะครับมี TS 2อันแล้วเห็นไหม นะครับนะก็จบแล้วแค่นั้นเองนะครับง่ายๆเนาะวิธีการเซฟ ห้อง TS ของเพื่อนไว้เพื่อนๆจะไม่ต้องมาเข้าบ่อยนะถ้าเพื่อนๆไม่เซฟไว้เวลาเพื่อนๆย้าย TS เพื่อนๆต้องเข้าบ่อยนะครับมันเสียเวลา โอเคนะครับก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับ TeamSpeaker 3นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แอดแบงค์ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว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 
Ay, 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 ay.